ความประทับใจในโรงเรียนดารา ป้าโสอยู่ในนี้เนาะแต่ก่อนนี้อยู่ อยู่เลี้ยงเด็กหอ ก็มีความมีความรู้สึกว่าป้าโสอยู่ในเนี้ยมากกว่าบ้านตัวเอง มีคำคิดว่า ป้าโสออกไปเนี่ยป้าโสก็ทำใจไม่ได้นะ คิดถึงมันมัน ปลูกฝัง ตรงนั้นก็เคยอยู่ตรงนี้ก็เคยอยู่เพราะว่าโสอยู่หลายตึกแล้ว ก็อยากจะฝากน้องๆว่าให้มีความอดทนและทำงานตามหน้าที่ ไม่ต้องกลัวว่าเราจะทำอะไรผิดถ้าเราไม่ได้ทำอะไรผิดใครก็ว่าอะไรเราไม่ได้ถ้าเราตั้งใจทำงาน แล้วก็ขอให้อดทน อยู่ให้ถึง กับวันที่เหมือนป้าโสณวันนี้ จนเกษียณเหมือนป้าโสเนี่ย ให้อดทน
ชอบอย่างในโรงเรียนดารา ชอบที่สุดคือการทำงานเนี่ยเจ้า เพราะพี่มนต์มีความสุขที่จะได้แยกงานแต่แล้วก็พี่มนต์มีเพื่อน ได้มีเพื่อนมีน้องๆที่เป็นเพื่อนรุ่นเดียวกันไอ้อย่างเงี้ยเจ้า ก็เหมือนพี่มนต์ว่าพี่มนต์มาถึงหกสิบเตื้อ บอกค่อยมีใครเชื่อว่าพี่มนต์คือหกสิบแต่ แต่พี่มนต์ก็ฮัก ละอ่อนกุคนฮักเพื่อนร่วมงานรุ่นน้องเนี่ยค่ะกุคนเลย อยากให้น้องๆตั้งใจทำงานเหมือนกัน แล้วเขาก็จะมีความสุขเหมือนพี่มนต์มีความสุขตั้งวันเนี่ยแล้วเขาก็จะเกษียณเหมือนพี่มนต์แล้วก็จะมีความสุขเหมือนกันอี้เลยเจ้า
ก่อนจะเฮาเดินเข้าประตูมาเฮาประทับใจโรงเรียน เฮาก็มีหันต้นไม้สีเขียวร่มรื่น เฮาจะมีเจ้าหน้าที่ช่วยกันทำความสะอาดกวาดใบไม้สะอาดหูสะอาดตา งานประทับใจก็ นี่ช่วยกันจัดห้องจัดอย่างเฮาขนโต๊ะขนเก้าอี้ ถ้าเฮามาช่วยกันหลาย มันก็จะเสร็จไวถ้าเฮามาสองสามคน มันก็เสร็จจ้า แล้วเฮาก็บ่ได้งานไปงานตั้งหน้า ฝากน้องๆที่จะอยู่ไปตั้งหน้าต่อไปให้ช่วยกันให้อดทน เนี่ยการต่อไปตั้งหน้าถ้าเขาช่วยกันหลายมันก็ได้ แล้วเวยเสร็จเวย ครับ
เจ้า ประทับก็ประทับใจตอนที่เราเข้ามาโรงเรียนเนาะเดินเข้ามาก็เจอรปภโรงเรียนของเราสะอาดและประทับใจคือความปลอดภัย มีต้นไม้ที่ร่มรื่นเออ แล้วจะมาเจอเพื่อนเพื่อนเจอคุณครู เจอนักเรียน เจอผู้ปกครอง แล้วเราก็จะได้อู้ทักทายกันเราจะบ่เครียดเจ้า และก็อยากจะฝากให้น้องๆว่า ที่ประทัดทำงานมานี่สิบห้ากว่าปีเนี่ยก็คือว่าความอดทน ถึง ถึงวันที่เฮาเกษียณก็คือวันชัยชนะของหมู่เฮา ที่เฮาจะได้ขยันต่อไป ความอดทนนั่นอาจจะอยู่อยู่ที่แต่ละคน
มีอันโรงเรียนนี้ มีความร่มรื่นสงบ แล้วก็ มีนักเรียนที่ว่าเรากล้าขาย น้ำคือละอ่อนอีเนาะเพราะว่าเราก็อัน เป็นคนที่ว่าชอบละอ่อนอยู่แล้วเพราะว่าเออป้านั่นอันนี้เราก็เออเป็นคนชอบอยู่แล้วป้าเอาน้ำนั่นเอาน้ำนี่มันมันถึงเข้าหูเรามาตลอดเลยเนาะเอออยาก มีเพื่อนที่ดีตัวกันเห็นนะที่ในโรงเรียนนี่นะหลายหลายคนอยาก อยากจะฝากหมู่เปื้อนหมู่น้องนี่เนาะหมู่ที่ว่าเราจะทำงานให้เข้มแข็งสู้ แล้วก็สุดท้ายมาเราก็ได้เงินกลับบ้านกัน